กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ท่านรับชมกับรถกระบะมือสองอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Vigo Champ ค่ะ รถกระบะ 4 ประตูทรงสวยๆนะคะ Vigo Champ ปี 2012 นะคะ เครื่อง 2.5 ตัว E ดีเซลเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี อินเตอร์คูลเลอร์บน ขับดีประหยัดด้วยห้องโดยสารกว้างๆนะคะ ความร้อนปกติ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในเดิมๆ สภาพดี ช่วงล่างแน่นๆ ล้อเดิม ยางยังดี สีสันยังดูสวยดูใหม่ เป็นสีใหม่ ลงเล่มเรียบร้อยนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ รถเกียร์ธรรมดาสวยๆนะคะ ราคาคันนี้ 149,000 บาท ภาษีขาดเกินค่ะ ท่านต้องไปแจ้งจดเอาเองนะคะ เน้นตามสภาพเลยค่ะในราคานี้ รถอยู่แถวฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต สนใจโทรคุยและนัดดูตัวจริงค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ค่ะ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ